โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องช่างอาร์ม NO สองนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมรถบรรทุกยุโรปสองครับเป็นหัวลากหกล้อ สีชมพูครับม่วงครับสวยครับ กับหางสั้นนะครับ ก็สวยอยู่นะครับ ครับเปิดกระจกก่อน เปิดกระจกได้นะครับ ไปชมตัวคันนี้กันสักหน่อยนะครับ นี่อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวครับไปการส่งของครับก็ไกลอยู่นะครับ คุณดูนะครับในทางก็ไกลอยู่นะครับ ได้เรื่องครับ ก็ขับไปชิวๆครับขับชิวๆครับวันนี้ ไม่ต้องไปอะไรมากมายครับชิวๆครับ นี่ก็มีเพลงพิเศษครับมีเพลงด้วยนะครับ ก็จะหลายตอนนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมีเพลงด้วยนะครับ เออ ขับไปเรื่อยๆครับ มุมมองภายในดีกว่าเพื่อความสมจริงนะครับ รถก็ล้างมาแล้วนะครับก็จะมีเสียงเกมด้วยนะครับก็ต้อง มีเสียงอะไรก็ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพลงก็ไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมรถบรรทุกยุโรปสามนะครับวันนี้เราก็อยู่กับพ่วงสามคานนะครับเป็นพ่วง สั้นนะครับโอ้แบตจะหมด เพื่อคนดูเราทำได้ครับ ไปค้างเลย เพื่อคนดูเราทำได้นะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆ ขับต่อไปโอ้ยแลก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  อ่ะ วางครับ อ้าววันรู้ติ๊กต็อกยาวไปยาวไปสองพันยี่สิบสามครับสองพันยี่สิบสาม ซิ่งไปเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากนะครับ จะหลายตอนหน่อยนะครับ ทุกอย่างแล้วจะหลายตอนอ่อนครับตอนนึงก็ไม่ได้ครับ เพราะแบตผมจะหมดนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับ ชนชน ชนชนครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกได้นะครับ รถบรรทุกบราซิลหรือไม่ก็รถบรรทุกยุโรปสาม ไอ้รถบัสเหลืองนะครับเออแล้วก็รถบัสอินโดนีเซียนะครับได้หมดนะครับ ผมเล่นได้หมดนะครับเออ แค่ขอแค่ขอคอมเมนต์มาครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปกันนะครับไปกัน วันนี้ก็ชายเดี่ยวลุยยาวเลยครับ วันนี้ก็มากับเพลงแดน อือหือ แล้วก็อยู่กับเกียร์สิบสองนะครับ ตันเลยนะครับ เอ้ย แล้วก็อยู่เลนขวาสุด เอ้ย เลน เออ เลนซ้ายสุดนะครับของประเทศเขานะครับ ที่เราจะขับเลนขวาอยู่ครับ อันนี้ประเทศนอกขับเลนซ้ายนะครับ เอาแล้วความเร็วลดอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนะครับ แต่เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมากเลยครับ เหมือนคนอื่นเขาครับ วัยรุ่นใจร้อนครับ ไม่ดีครับ แล้วก็แบบวัยรุ่นชิวๆครับ ไหวชิวไปเรื่อยๆนะครับ เออ นะครับ มันจะแหลกอะไรอีกนานไหมเนี่ย แล้วก็ถือว่าชิวนะครับ โอ้ย ชิวนะครับ โอ้ยแหลก ไปเลยครับ ก็ถึงทางโค้งครับ ไม่รู้ตอนนี้จะไม่รู้ว่า อี พี นี้จะถึงหรือไม่ก็ รู้ว่าคลิปนี้จะส่งของเสร็จหรือเปล่าหรือไม่ก็หรือว่าจะต่อ อี พี หน้า เป็น อี พี ที่หนึ่ง อี พี สอง ก็ไม่รู้เหมือนกันเลยนะครับ ก็รอลุ้นเอานะครับท่านผู้ชม ใครเข้ามาแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใคร ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์กระทืบแชร์นะครับ กระทืบไลค์แบบให้มันเจ็บปวดเลยนะครับส่วนแชร์ก็เฟี้ยงไปข้างบ้านนะครับ นะครับนี่ครับ นี่คือแชร์ของผมครับ กดไลค์ก็กระทืบเลยครับ ใครที่ขอมาอย่างนี้ครับ กระทืบได้หมดนะ คน วันนี้ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไม่ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับ ฟังเสียงเพลงกันสักมากๆฟังเสียงเพลงสักมากกว่านะครับ ไปกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ยแหลกแหลก แล้วมันจะเลี้ยวผม แล้วผมมันจะเลี้ยวไม่ไปเนี่ย ประเด็น น้ำโอ้โหย ความเร็วรถหวบเลย แล้วมันดันอยู่เลนนี้ด้วยนะ โอ้โห อุโมงค์แล้ว เบรกเลนนี้เลย วีแดนครับผมวีแดน ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากครับ เวลา ไปแบบจำแจมครับ โอ้สวยสวยเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบสีเราสีรถผมก็หวานเกินนะครับ ไม่จะคุยครับสีรถสีรถผมหวานเกินนะครับ เจ็ดโมงสิบห้าหรือว่าสิบเจ็ดโมงวะ ก็สิบเจ็ดโมงสิบห้า ไปเรื่อยๆนะครับไหวชิวครับชิวๆไปนะครับวันนี้ก็ แบบเล่นไม่เอาความรีบครับเอาความสนุกสนุกครับ เป็นคลิปแรกของผมนะครับที่แบบมีเสียงเพลงนะครับ ก็จะ ก็จะชิลนิดนึงนะครับ เล่นไปได้ฟังเพลงไปนะครับก็ เยี่ยมครับ มีเสียงเกมแทรกมาด้วยนะครับ ก็จะมีเสียงแหลกนิดนึงนะครับพอดีว่ามันคู่กันมันจะแหลกก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่รู้มันนะครับ มีคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าผมก็เป็นคนแบบไม่ได้คนดีอะไรมากมายครับ ก็จะหลุดได้มั่งบางทีครับ เดี๋ยวก็ไฟชิวๆโอ้ยแหลกเกือบตาย ชิวๆนะครับวันนี้ชิวๆ ชิวๆครับชิวๆมันจะแหลกอะไร ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้ก็เยอะเกินนะครับท่านผู้ชม ไป เราใส่ซิ่งทางตรงนะครับ ทางโค้งเราไม่ซิ่งครับ เพราะเดี๋ยวรถพังได้นะครับ โอ้ยคันคันมือ มันจะแลกอย่างนี้ครับก็ต้องถ้ามันแลกก็ต้องขออภัยด้วยครับ โอ้โหสแกนเนี้ยสีแดงสวย รอรอผมขึ้นก่อนนะครับลองพี่สู้ผมไม่ได้แน่สแกนเนี้ย สแกนเนี้ยก็เธอสแกนเนี้ยก็เธอ ให้ ให้ทุกรุ่นเลยอะ ดูดูดู จะแลกมากนะครับจังหวะนี้ สแกนคันนี้สแกนเนี้ยคันนี้บอกตามผมมาตั้งนาน ขอเปลี่ยนเลนดีฟ่า แล้วก็เป็นเกมนี้ก็เกมแบบโคตรสมจริงนะครับ สมจริงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ใครที่สนใจก็อยากจะลองเล่นก็ลองโหลดมาดูนะครับสวยมากภาพสวยสมจริงนะครับ ผมก็แนะนำครับเกมนี้เกมรถบรรทุกในโทรศัพท์ถ้าใครไม่มีคอมอยากเล่นเกมรถบรรทุกแบบในคอมมันสมจริงนะครับ แนะนำครับเกมรถบรรทุกยุโรปสามครับ พิมพ์แล้วมันจะมีอะไรซ้ำซากนี่แหละครับก็พิมพ์ไป เปล่าเล่นไปพักไป คือพอหน้าครับไป ไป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  รอบเริ่มขึ้นแล้วนะครับ รอบเริ่มขึ้นนะครับรถผมไม่มีบูทครับหกล้อรอบขึ้นช้านิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเพลาเดียวนะครับ แต่พวกนี้ทำไมมันเร็วจัง เฮ้ยวันนี้ก็ต้องขอกล่าวอภัยด้วยเท่านี้นะครับ เอ บี ซี พอขอกราบอภัยไว้ณที่นี้นะครับ